สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันกับดิฉันอัญชันทรงพุทธ คุณผู้ชมคะเมื่อเร็วๆนี้เกิดเหตุแก๊งมาเฟียจัดงานเลี้ยงฉลองอย่างยิ่งใหญ่ที่โรงแรมหรูหราแห่งหนึ่งในกรุงไทเปเชิญพริตตี้นับร้อยคนสวมชุดกี่เพ้าคอยให้การต้อนรับแขกเหรื่อหลายฝ่ายมองว่าเป็นการท้าทายอำนาจรัฐผู้ว่าการกรุงไทเปกล่าวว่าจะไม่ยอมให้แก๊งมาเฟียเหิมเกริมเป็นอันขาด ด้านกระทรวงยุติธรรมลั่นจะเพิ่มการกวาดล้างพริตตี้สวมชุดกี่เพ้านับร้อยคนเดินเข้าไปในโรงแรมหรูหราแห่งหนึ่งในกรุงไทเปจากนั้นยืนเรียงแถวคอยให้การต้อนรับแขกเหรื่อในงานฉลองตรุษจีนของแก๊งมาเฟียที่ตั้งใจจัดอย่างยิ่งใหญ่ด้านนอกมีตำรวจจำนวนมากตั้งด่านตรวจและคอยสอดส่องนายเจียงว่านอันผู้ว่าการกรุงไทเปกล่าวว่าจะไม่ยอมให้แก๊งมาเฟียเหิมเกริมเป็นอันขาด สำนักงานตำรวจแห่งชาติเผยว่าแผนกวาดล้างมิจฉาชีพในกรุงไทเป นิวไทเป เถาหยวนและอีหลาน เริ่มขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมานายช่ายชิงเฉียงรัฐมนตรียุติธรรมประกาศลั่นจะเพิ่มการกวาดล้างแก๊งมิจฉาชีพและจะไม่ยอมให้เป็นภัยต่อความมั่นคงของสังคม การกวาดล้างมิจฉาชีพของกรุงไทเปและนิวไทเปประสบผลสำเร็จไทเปจับกลุ่มผู้ต้องหาหนีคดีได้สามรายนิวไทเปจับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติดและลักทรัพย์ได้มากกว่า ยี่สิบ รายนับเป็นการแสดงความแน่วแน่ในการกวาดล้างมิจฉาชีพของตำรวจไต้หวันเพื่อรักษาความสงบสุขให้แก่สังคม ภัยแล้งขยายจากทางภาคใต้ของไต้หวันขึ้นมาทางภาคเหนือและภาคกลางเขื่อนหลี่หยูถันที่เมืองเมียวลี่เหลือน้ำ ห้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนซือเหมินที่เถาหยวนเหลือน้ำไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณตอนบนของอ่างเก็บน้ำแห้งขอดจนศาลเจ้าที่ใต้น้ำโผล่ขึ้นมาส่วนที่ซินจูต้องลดการจ่ายน้ำให้แก่ผู้ใช้น้ำรายใหญ่ สิบ ประเภท ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำในเขื่อนหลี่หยูถันที่เมืองเมียวลี่แห้งขอดลงณวันที่ แปด มีนาคมเหลือเพียง ห้าสิบแปดจุดห้าแปด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ ห้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของความจุแต่ต้องจ่ายน้ำให้แก่ภาคครัวเรือนวันละ ห้าแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตรศูนย์บริหารจัดการเขื่อนเผยว่าอาจต้องรอให้ฝนตกลงมาภาวะขาดแคลนน้ำจึงจะบรรเทาลง
最近没有下雨，没有降雨的情形，除去大雨进来的水量，所以目前水位是持续下降中。
จากข้อมูลระบุว่าน้ำในเขื่อนเต๋อจีและเขื่อนสุริยันจันทราเหลือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ภาวะขาดแคลนน้ำทางภาคเหนือและภาคกลางไม่รุนแรงเท่าภาคใต้แต่ไทจงและซินจูเริ่มใช้มาตรการจำกัดการใช้น้ำแล้วอุทยานวิทยาศาสตร์ซินจูแหล่งรวมโรงงานไฮเทคใช้น้ำวันละมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรได้รับน้ำจากเขื่อนเป่าเออร์ซึ่งขณะนี้ระดับน้ำลดลงมากทำให้เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นมาลดการจ่ายน้ำให้แก่ผู้ใช้น้ำรายใหญ่สิบประเภท ห้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสือเหมินในเถาหยวนเหลือน้ำ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศาลเจ้าใต้อ่างเก็บน้ำโผล่ขึ้นมาเหนือระดับน้ำ สำนักงานทรัพยากรน้ำเผยว่าสัญญาณเตือนภัยแล้งทางภาคเหนือและภาคกลางยังเป็นสีน้ำเงินแต่ก็ต้องเตรียมรับมือ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้คนรุ่นใหม่ของไทยจำนวนหนึ่งรวมตัวกันประท้วงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง บ่อยครั้ง ในจำนวนนี้นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันและนางสาวอรวรรณผู้พงษ์หรือแบมอดอาหารประท้วงตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ในขณะที่ไทยจะจัดเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคมนี้แต่พรรคการเมืองส่วนใหญ่ไม่ได้กล่าวถึงประเด็นนี้ นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันและนางสาวอรวรรณผู้พงษ์หรือแบมอดอาหารประท้วงมากว่า ห้าสิบ วันแล้วก่อนหน้านี้ถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพราะร่างกายอ่อนเพลียขณะนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลทั้งสองยังคงยืนหยัดเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นมาตราหนึ่งในประมวลกฎหมายอาญาบัญญัติไว้ว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกสูงสุด สิบห้า ปีขณะนี้มีผู้ถูกจำคุกด้วยมาตราดังกล่าวเกินกว่า สองร้อย คนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายหนึ่งถูกตัดสินจำคุก สี่สิบสาม ปี ตะวันและแบมเข้าร่วมการประท้วงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกจับกุมกลายเป็นผู้ต้องหาคดีอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต่อมาทั้งสองได้เริ่มอดอาหารประท้วงเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาพวกเธอเรียกร้องให้พรรคการเมืองต่างๆสนับสนุนให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างไรก็ตามไทยกำลังจะจัดเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคมนี้พรรคการเมืองส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงที่จะกล่าวถึงประเด็นดังกล่าว พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ